เร็วจนถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ยาวมากๆนะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่171นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ4505นะครับ มี262นะครับหลีกให้ที่ทาง2นะครับที่
เมื่อกี้ตอนที่เราจ้องอยู่ก็ไม่มา
สถานี หนองปลาไหลนะครับ
มาตอนที่เราเผลอ
เร็วสมชื่อครับ
เร็วเร็วแบบเราไม่รู้ตัวเลย
เนี่ยฮะขบวนรถเร็วเร็วจริง
ดูที่ติดตามรับชมนะครับพบกับผมมา อะไร
เล่นให้แบบตกใจมากมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับตอนรอไม่มานะครับ ตอนไม่รอแป๊บเดียวขบวนมาเลยนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่171เร็วสมชื่อนะครับ